ติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านปี 2024 ต้องขออนุญาตอยู่ไหม หลายๆ คนได้รับข้อมูลมาว่าติดโซลาร์ไม่ต้องขออนุญาตก็ได้ เรื่องนี้เป็นข้อมูลที่ผิด จริง ๆ แล้วการที่ผู้รับติดตั้งหลายคนไม่ขออนุญาตเพราะต้องการประหยัดเวลารวมถึงประหยัดค่าใช้จ่ายในการยื่นเอกสาร และไม่ต้องไปหาวิศวกรวาดแบบมาลงนามให้ เลยเลือกที่จะแอบทำไปไม่บอกใคร สุดท้ายคนที่รับกรรมคือเจ้าของบ้าน อาจจะถูกเขตหรือเทศบาลในพื้นที่สั่งให้รื้อระบบโซลาร์เซลล์ทิ้ง หรือแย่ไปกว่านั้นอาจจะถูกการไฟฟ้าปรับย้อนหลังกันเลยทีเดียว ดังนั้นเรขอแนะนำวิธีที่ถูกต้องจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลในภายหลัง นั่นก็คือการทำเรื่องขออนุญาตให้ครบตามกฎหมายด้วยการยื่นขออนุญาตทั้งหมด 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ยื่นใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงอาคาร หรือที่รู้จักกันในชื่ออ.1 กับหน่วยงานราชการในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง พร้อมรายการคำนวณโครงสร้างแบบฟอร์มการสำรวจอาคาร และเอกสารรับรองของวิศวะผู้ออกแบบรวมถึงการควบคุมงาน 2 ลงทะเบียนเพื่อแจ้งประกอบกิจการพลังงานที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขอรับใบอนุญาตที่สำนักงานกกพ 3 แจ้งกฟนหรือกฟภเพื่อทำการลงทะเบียนเข้าร่วมขอขนานไฟของการไฟฟ้า และ 4 ยื่นสำเนาหนังสือรับเมื่อแจ้งยกเว้นการขออนุญาตจากกกพ กฟน หรือกฟภผ่านเรียบร้อยแล้ว การไฟฟ้าจะเข้าไปตรวจสอบการติดตั้งทั้งหมดว่าได้มาตรฐานหรือไม่ หากทุกอย่างมีมาตรฐานตรงตามที่กำหนดจะทำให้ไม่ถูกแก้ไขจนเสียเวลา เพราะทั้ง 4 ขั้นตอนนี้ต้องใช้เอกสารเยอะ และระยะเวลาในการขอก็ค่อนข้างนาน แต่ถ้าเลือกติดตั้งกับเร เราจะเป็นคนดำเนินการขออนุญาตทั้งหมดนี้ให้ฟรี เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้าเลิกกังวลเรื่องขออนุญาตไปได้เลย สนใจติดตั้งกับทีมงานผู้เชี่ยวชาญปรึกษาเรได้ เราพร้อมช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น